เป็นอย่างนั้นแหละเขาก็จะถาม
ตีโซตีโซคอยแน่ ยกมือแค่แลอยู่ข้างเวที
มันจริงๆคนนี้
เคยฟังไหม ระเบิดสูตรมานะระเบิดสูตรมา
เอาระเบิดเบรกนะ
ระเบิดสูตรมาตันเร็ว
ระเบิดเบรกเยอะแน่นอน
กูปาระเบิดควันปิดกลางนะ
มานนท์มา
ปิดในผมไปแล้วปิดแล้ว
วางกลางก่อน มาเราเอ
ในนั้น
ลึกดีลึก
ค่อยเร็วค่อย
ในนั่นอ่ะ
ดีมี เดินเลยผมเล่นจังหวะสอง
พี่ก็วางระเบิดไปแล้ว
อยู่กลาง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 
ระเบิดสูตรมา
โอ้ยระเบิด
เบรก
ระเบิดที่วาง
กลางหนึ่ง
ไป
กลางลงมาแล้วกลางลงมาเอ
ผมเจ็บนะผมเจ็บ
กลางออกกลางชาร์จกลางชาร์จ
ซีเหยียบแล้วเอซีเหยียบแล้ว บาสบาสบาสกูปาระเบิดให้บาส
เจ็บ
รถถังตายสวยบาสบาสไปเดินเลยเอ้ยระเบิดเบรก
ตาย ไม่ทันมาสายไม่ทัน
อุ้ยกลางตัวกลางออกกลางออก
แล้วเป็นไร
สวยสวยอีกตัวหนึ่ง
สวย
อ๋อบ้านเรา
หลัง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 
เป็นไงทีมหญิงนะเนี่ย
คุมหลังเข้า
หลัง
เนี่ยอ๋อ
โอ้ยิงโดนได้ไหม ประมาณนั้น
ไม่มันแค่ยิงแฮก
เจ็บท้อง
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว ผมเราลงกลางเร็วนะจังหวะนี้ กลางเงียบว่ะ คือมันในวัดกลางอ่ะไอ้ยกลางโดนอยู่
กูยืนหน้ากลางนะ
เราเอนี่แหละเราเอนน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 สมมติเป็นเอพี่หน่อย
ไม่ได้ พี่เจ็บพี่เจ็บ
ปิดแล้ว
ตายหนึ่งนะมันตายหนึ่งนะ
มานน
พี่เจ็บนะ
เราเอนะเราเอนะ
อุ้ยในนั่นน่ะ
รถถังรถถัง
ไป
มานนมา
พี่เจ็บนะ
ตายหนึ่ง
นนท์ใจเย็นดินนท์
ก็ล้มไอ้เหี้ย
โอ้ย
นนท์ใจเย็นนนท์
ระวังระเบิดสูตรหลังมานะ
หน้าประตู
ระวังตาย
ตายสวยสวยเดิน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 ผมดูกลางให้
เดินวางได้วางได้วางได้
กลาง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 
กลางใช่ไหม วาง
พี่ออกเลยพี่ออกเลย
วางแล้ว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 
ผมดูหลังเอ
ตัวท้ายตัวท้ายกลาง
ล่าสุดอยู่กลาง
กูเซ็นผู้กลางให้กูเซ็นผู้กลางให้ กูเซ็นผู้กลางให้ดูบ้านบ้านให้หน่อยคนหนึ่งนะ
กู
ดูให้
ดูกลางกูดูกลางอยู่
ไอ้หลังบ้านมา
บ้านมันบ้านมันมา
ไว้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอเคโอเค
ซองรอเลยพี่สโคปรอเลย
มาแล้ว
ค
พี่
เคาน์เตอร์อะ
สวย
สวย
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
เราให้เล่นไอ้นนท์คือมึงต้องรอไอ้นนท์คือมึงต้องรอระเบิดเบรกด้วย
คือ
ผมปาไปแล้วไง
เล่นเล่นเออเล่นเล่นเล่น
คือปืนระยะเอมันเล่นมุมเดียวกับพี่เลยยิงยากหน่อยนะ
ได้ไปได้
ได้อยู่ได้อยู่
รถถังบนรถถังบนรถถัง
ได้ปาไป
ลงไปแล้ว โอ้โหสไนด์
เฮ้ย ในกลางหรือเอเอใช่ไหม
มันอยู่รถถัง
เอ
ไม่อะเอเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อืม
มันเปลี่ยนนะ
หลังมา
ชาร์จมาชาร์จมา
บีชาร์จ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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วสวย
มุมปราบเซียนเลยวะ
หน้ากลางตาย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
บีมาบีบีมาอีกตัว
โอ้โห
เอาแล้วเอามามา
นี่สไนด์มันเล่นนะ ทำบีไหม
พี่รักล็อกกลางให้นนท์เข้ากลางได้ปะ พี่รักล็อกกลางให้ไอ้นนท์เข้ากลางไอ้บาสไอ้บาสไอพีเดินยาวไปเลยเอ้ยเดินเอไปเลย
เฮ้ย
สนายกลางอ่ะ กับซ้อนสอง
มา เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่หลังรถถังเจ็บ
มันอยู่นู่นมันอยู่ข้างในเลย
โอ้ยเฮีย
ลองระเบิดสูตรมา
ระเบิดเบรกระเบิดเบรก เดี๋ยวกูเดินให้เดี๋ยวกูเดินให้
พีพีเออ
ตายหนึ่งเอาดิ
เบรกพี่
เอ้าเฮ้ย
มันอยู่นานไม่ได้บาสต้องไปเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หืม
เมื่อกี้ผมนึกว่าระเบิดมาอยู่ใต้รถถังไง
เออมันออกมาด้านนอกอะพี่หลบไม่ทันเมื่อกี้
ไอ เซตหลอกเอแล้วลองไปเล่นเล่นเอสักสองคนดิพี่รักกับไอ้นนท์อ่ะนะ พี่รักกับไอ้นนท์ลองไปเล่นหลอกเอสักคนไปเลยเลย กูปาสโมองให้แล้วกูปาสโมองให้แล้ว
กลางอุ้ย
เอ้ยไอ้นนท์กลับมาเลย
โอ้โหปาระเบิดติดอีก
ไอ้นนท์ไอ้นนท์กลับมา
มันอยู่นะ
ระเบิดระเบิด
เออเออสวย
ผม A A B B 2 B 2
มัน เออะมันเสีย option ไปเลยไปเยอะแล้วนะหมดแล้วอ่ะเบิร์ดมันอ่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยเอ
เดี๋ยวกูดัก B ให้
เฮ้ยหน้าประตูเอ โดนเม็ดหนึ่ง อ๋อ
เอาเปิดเอให้
กลางมี
อยู่ขวา โดนโดนโดนเจ็บอยู่เจ็บอยู่
สไนด์
สวยพี่
ไอ้กูโยกกูโยกกูโยก
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
สไนด์อยู่กลาง
รถถังรถถัง ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่
อืม
สไนบ้านสไนบ้าน
รถถังรถถัง
แล้วถังบัส ไอ้ภูมิเจ็บไหมนะ
สไนด์นะบาสระวัง
บ้านหลังบ้านหลัง
สวยพี่หลังมา
เอเจอ
ไม่ทัน
เรียบร้อย
ไปเล่น
ทำบีไหมพี่
ว่า บีอ่ะบีอ่ะบีอ่ะได้ต้องเช็คให้ขาดอ่ะบีอ่ะ
บีมันเล่นลึกอะบีลึกอะเล่นบีลึก
ลองลองได้ดู เออลองลองได้ดูเท่านั้น
เราต้องมีระเบิดสูตรตรงแถวแถวที่วางด้วยนะ
ที่วางกู ระเบิดสูตรให้ได้เว้ยระเบิดสูตรให้ได้รอ
ตอนนี้มันรู้แล้วพี่มันรู้แล้วพี่บีโดนระเบิด
รอแค่ระเบิดเบรกก็พออะ
ระเบิดเบรกมา
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ควันปิด
ลองมาชาร์จเอก่อนนะ
ว่าเราโยกปะ
สไนกลาง ตัดแบบ
ต้องเปิดให้ได้ก่อนอะ
เปิดสุดนะ
ไหน
กลางตายกลาง
สวยเพื่อน
สวย
สวย
เข้ากลางกับผมคนหนึ่งเข้ากลางกับผมคนหนึ่ง
เออไปดิไปดิ
ไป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 
พี่รักมันเล่น SC อยู่มุมพี่เลยตอนนี้
นี่อยู่หน้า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 
ใช่ใช่
โอ้ยพี่ควันมาติดมึงไอ้สัส
โทษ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 กูเหลือ10
ตาย
สวย
สวยทีพีเดินเดินให้หน่อยได้ปะล็อกให้
ผมเข้าหลังบ้านนะผมเข้าหลังบ้าน
วางที่วางวาง
กู ที่วาง
โอ้โห
วางวาง
เจ็บที่วางเจ็บ
หลัง
แล้ววางแล้ว
ที่วางเจ็บ
ประตูนนประตูประตูประตูนน โอ้โหเมื่อกี้น่าจะปืนรอเลยเมื่อกี้
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก ซากอ่ะซากอ่ะ
สวยเพื่อน
สวยฝั่งเอ
วางเลยพี่
รถถังรถถัง
เอไกลพี่เอไกลเอไกล
รถถังรถถังรถถังบ้านเรา
พี่รักพี่รักไอ้ภูมิวางเอ
ภูมิวางแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
เอไกลเอไกลล่าสุดเอไกล
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ปืนอะไรอ่ะโอ้ยเหรอ
โอ้ย
เข้าแล้ว
มันเข้าไปแล้วพี่รักมันเข้าไปแล้ว
คู่คู่คู่
พี่รักผมวางเปิดนะพี่
โอเค
จุดวางจุดวาง สวย
สวยสวย
สวย
สวยสวย
เราต้องเปิดให้ได้ก่อนเราต้องเปิดให้ได้ก่อน
ค่อยๆเล่นไปเว้ยได้เว้ยการ์ดเออเราอ่ะต้องหาเออเราหาเปิดให้ได้เดี๋ยวกูรอหาเดี๋ยวกูกับพี่รักรอหาเปิดเองก็ได้ ไอ้พวกปืนคู่อะอยู่ด้านบนไปก่อนเลยก็ได้ รอให้มันใช้ option หมดอะเนี่ยเนี่ยระเบิดกลางอีกแล้วเนี่ย ระเบิดกลางสองลูกเลยเฮีย ไปแล้วผม
ปาระเบิดควันปิดกลางได้ไหมเนี่ย
ปิดได้นะ ปิดแล้วปิดแล้ว อุ้ย
โอ้โหเฮียมันขึ้นมา
ไหว
ขึ้นมาชาร์จแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
A ชาร์จ A ชาร์จ A ชาร์จ
บีชาร์จตายหนึ่ง
ไปวัดเฮ้ยวัด
เปิดมา
ดันดันเอ้ย
บีตัวบีมีอีกตัวบีมีอีกชาร์จไม่พี่ไม่ชาร์จอีกตัว
มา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 
ดันดันสวนบีไปเลยดิ
ระเบิดระเบิดข้างๆระเบิดข้างๆเลยมันมีซ้ายระเบิดเลย
เจ็บเจ็บเจ็บนนท์แล้ว นนท์ลึก ไปเลยไปดิ
เดี๋ยวกูดูกลางให้
กลาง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 ตัว
ปิดให้
โอ้โหมุดไม่ได้หน้าที่วาง
ตลาดนัดด้านล่าง
โอ้โหเฮ้ย
เออ
นนท์คือเองต้องเล่นจังหวะเว้ยคือถ้าเผื่อเองจะมาเดินยิงแบบนี้มัน ไม่ได้ไงเออเองต้องรอทิกรออะไร
เมื่อกี้ผม เมื่อกี้เราชาร์จ
มองแบบเบรกก็พอ
ใช่ใช่ล่อระเบิดมันออกมาเยอะๆ
แม่งคือแม่งตายส่วนใหญ่เออ
ไอ้เหี้ยกูโดน <laughs> กูแม่งโดนแต่ระเบิดเบรกเขาอะ
บัสปาดักบีเดียวนะ
ทำระเบิดหน้าต่างไปแล้ว
พี่รักเอมาแล้ว
นอนโยกนอนโยกนอนโยก
มันมาตัวเดียวมันส่งมาตัวเดียว
ผมเจ็บ
เดี๋ยวเข้าแล้ว
โอ้โอ้เยอะ
ได้ตัวหนึ่ง ไม่เชื่อ อะไร
Bomb has been planted.
มันเห็นแล้ว
อือหือโดนรวบ
มันเอาเอใช่ไหม
เอาใหม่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  เอต้องมีระเบิดตัดอะอะไรพวกเนี้ยต้องไปดูหน่อย ว่าเอมันเหรอมันไม่มีระเบิด
ที่รักแกป่าพังอยู่นะ
แต่แล้ว ปลาอยู่แต่ว่ามันมาแค่ตัวเดียวไง มันส่งมาตัวเดียว
มันรู้จังหวะการเดินไงเออคือแบบว่ามันรู้จังหวะการเดิน บีมา
เอมาเปล่า
เข้าแล้วบีอ่ะ
โยกแล้วโยกแล้ว
อยู่นะ
โอ้ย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 
อยู่ยาวพี่
เจ็บเจ็บบีเจ็บแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งกลางอ่ะ
โอ้ยตัวแต่ผมว่ะ
บีหนึ่งตัว
ตายสองตายสอง
เออ
สวยสวย
โยกมาหน่อยโยกมาหน่อย
โอ้ปาระเบิดปี
กลับแล้วปะบี
โยกเปล่า
ยังอยู่
ผมอยู่กลางผมอยู่กลางผมอยู่กลาง
บี
โยกเลยพี่โยกเลยโยกเลยผมด้วย
บีกลับแล้ว
ห่วยอะไรเยอะ
สวย
สุดท้าย AOB
แม่
พี่รักผมชิดนะ
โอเค
นนนนิ่งนิ่งไว้นนเดี๋ยวพี่เล่นเล่นก่อนเดี๋ยวรู้พี่เล่นก่อน คือถ้าพี่ยิงแล้วเองค่อยออก
เฮ้ย สูบหรือว่าอะไรวะ
ศพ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  ตกใจเสียงพี่รัก
พี่อยู่นี่แหละ
มาแล้วพี่รัก อยู่หน้าผมเลย
โอเค
ไปนน
อยู่ขวาขวา
นนไปเลย
เลี้ยวไปเลี้ยวไป
ขวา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 
เอ้ยไม่ใช่ โอ้นนมึงเล่นเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใจเย็นพี่
เฮ้ยอยู่กลางอยู่กลาง
ไอ้นนเอาเลยนน
เอาสวย
เออ
เกือบไม่ได้แล้วเกือบไม่ได้แล้วศูนย์กูหมดก่อนนะ
อ้าว ทำไมพี่ตายอ่ะ
กระสุนเหลือ 10 นัดแต่เมื่อกี้
ลองเอเหมือนเดิมนะลองเอเหมือนเดิมนะ
มันคงงงอะผมรู้ได้ไง
ลองออกกลางอ่ะ บีเนี้ยลองออกกลางก็พอ
ผมระเบิดกันไว้ลูกหนึ่ง
โอ้โหยังยิงโดนอีกอะ
เอมายังอ่ะ
เอเยอะเอเยอะเยอะ
รอโยกไป
บัสบัสไปเลยบัส
โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากเออุโมงค์
เอเข้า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 
หาเข้าเลย
หน้ากลาง3เอ2
เจ็บมาก เจ็บมากนะมันเจ็บมาก
ระเบิดเบรก
ระเบิด
เอเข้าไปแล้วใช่ไหมเออะ
สวยอีกตัวนึง
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
ตัว
รอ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 ก่อน
ตาย
อีกตัวนึงอีกตัวนึงค้างรถถัง
ไปนึงไปนึงบัส
โอ้โ
โอ้
บัส
หเอที่หาย
เจ็บมากเจ็บมากโอ้ยเยอะ
สวย
หน้าเอพี่ตัวท้าย
ด้านหน้าหน้ารถถังรถถัง
เอาเลย
ชาร์จละใกล้ สวย
สวย
มาดิควยเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมยิงโดนแม่งเฉยเลยว่ะโคตรฟุกอะแบบนัดเดียวเลย
ดีแล้วที่ยิงได้
แบบนี้แหละเราต้องโยกไวๆเทกันไวๆเลยเราต้องอย่าคิดเยอะคือถ้าเอเร็วเยอะ
เออ เฮ้ยตายตายตายบีเร็วบีเร็วบีเร็ว
โยกเลย เฮ้ยปีเร็วปีเร็วปีเร็ว
กำลังไปกำลังไป
ปีเร็วระเบิดอยู่
กลับแล้วนะกลับเอ๊ะ มันหายแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปาระเบิดติด
นนท์เข้าแล้วสวย
พอแล้วเจ็บมาก
สวยไปที่อะไรสัตว์เอ้ยนนท์ตายได้ป่ะ
เจ็บมาก
เอหนึ่งเอหนึ่งเฮ้ยดู
ไป
เอ้ย
กลางให้หน่อยมากลางหนึ่งมากลางหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
บีบีหนึ่งตัว
มีตัวหนึ่ง
เอไกลหนึ่งเอไกลหนึ่งตาย
กูเล่นได้กูเล่นได้บีอ่ะปล่อยไปเลย
สวย ไม่เยอะกว่าพี่สอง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 กลางคนหนึ่งเอคนหนึ่ง
เล่นได้อยู่ปะ
อยู่ยาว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 
เอใกล้เอใกล้เอใกล้เข้า เอไกลกับเอใกล้กิน
มันอยู่ไหน
ยาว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 
ขาดเลยกินขาดเลย
พี่รักเข้าแล้วเอ
โยกได้นะโยกได้นะ
เดี๋ยว เออกูไปช่วย
สวย
สวยปะ
เอไกลพี่เอไกลเอไกล
กูตบหลังให้กูตบหลังให้เออรอ
save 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 เรานำ3-1
หมด
สวย
ไหน ให้มันได้แค่หนึ่งให้มันได้แค่หนึ่งพอ
ของเราบุกเข้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ซ้อนกันดีพอเว้ย
บุกเข้าสอง
ไม่ถ้ามีระเบิด
ซ้อนกันดี
ถ้ามีระเบิดสูตรอะเอ้ยถ้ามีระเบิดสองลูกอะให้ปลาดักไว้ก่อนลูกนึงเลยมันจะได้ไม่เล่นเร็ว มันจะได้แบบเทรดกันทัน
โฟกัสเกมโฟกัสเกมโฟกัสเกม
ระเบิด
ตายตายตายบี
เฮ้ยบีเข้า
บีเปิดมา บีบีเข้าแล้วบีอ่ะ
โยกแล้วโยกแล้ว
บีเยอะบีเยอะบีเยอะ
กำลังโยกกำลังโยกกำลังโยก
บีมาก
ตายตายหนึ่ง
เร็วเร็วมาช่วยหน่อย
เอาไปเอาไป
กูไปแล้วกูโยกแล้วกูโยกแล้ว
พี่วางพี่วาง
โอ้โหมันยิงถัง
สวยสวยพี่วาง
ตาย
สวยตัวท้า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 ย
สุดท้ายพี่อยู่บีอยู่บีอยู่บี
3-1นะ3-1นะ 3-1 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ล่าสุดอยู่บี
มองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ เล่นนะเล่นนะหนูเอ๋
อยู่กับกูนี่แหละ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปพี่
อยู่บ้านพี่
รอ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 จริง
โอ้บ้านเราบ้านเรา
ๆแล้วก็ก่อน
บ้านเราบ้านเรา
ไม่เอไกลเอไกลอ๋อ
บ้านเรา
ปืนอะไรอ่ะ
บ้านเหรอ
ปีนแดดปะ
เจอละซอย
พี่พีเดินเลยพี่พี
ลงบีลงบีโยกบีบี
เฮ้ย มีถัง
ตอดหลังบ้านได้นะ
รอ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 ครับพี่
ไปนึงกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ลงไปเลย
สวย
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 โอเค
4-1 4-1 ปิดหนึ่งปิดให้มันหนึ่งให้ได้
ปิดปิดเลยปิดเลย ใจเย็นเฮ้ยลองเกมเร็วแล้ว
ลองเอเร็วนะ ลองเอเร็วก็พอลองเอเร็วนะ
ปาระเบิดเบรกเลยปาระเบิดเบรกไปก่อนเลยมีระเบิดสอง ปาระเบิดบีไปลูกหนึ่ง
บีเงียบนะลองเอนะลองเอเลยนะ
ระเบิด อุ้ยเอ
เอเอว่าเอ
กลางปิดเยอะ
ฮัลโหล
กลางซ้ายหนึ่ง
เฮ้ยไอ้โลช่วยหน่อยช่วยหน่อยลงเลยยกเลยยกเลย
เขาซ้อมอยู่เขาพิมพ์ว่าเขาซ้อมอยู่ดิ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
ตาย
เออ
เอไกลเอไกล
รอรอรอระบวกเยอะระบวกเยอะ
รอรอรอ ผมมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอใกล้เอใกล้หนึ่งบวกหนึ่ง
ปล่อยบีไปแล้วเนี่ย
ตาย
สวยปะ
สวยเอไกลท้ายเอไกลท้าย
เช็คให้เช็คให้เงียบนะ หายอ่ะหายแล้ว
รอเลยรอ
ไม่เขาโยก
เฮ้ยตัง
เลยรอเลย
บีอะพี่
โอ้โหเจ็บอยู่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 
เอา
รอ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 ผม
กลับบ้านกลับบ้านโยกบีโยกบีโยกบี
โยกไปแล้วมันโยกไปแล้วมันโยกไปแล้ว
โยกบี
เดี๋ยวพี่ไปเล่นนะ
ไอ้รักเล่นเลยอะไรพี่
โยกบีเลยพี่โยกบีมันไปบี
ร้อย
วันนี้นนท์ใจเย็นใจเย็น
ให้เล่นให้เขาเล่นให้เขาเล่น
พี่รักเล่นเหลืออะไรพี่
100
ร้อยไปเนาะพี่รักได้ปืนอะไรปืนเดียวเหรอ
พินเนต
วางอยู่ เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่ยาวปะ
เอวะ
รีบ
รีบเหมือนกันปะ
ได้ยิน
เฮ้ยเอเอ เฮ้ยหลังกู
ใช่เหรอ สวย
สวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เท่าไหร่ แต่ปวดตูด
คือไอ คือไอช็อต B เมื่อกี้คือมันหากูไม่เจอเว้ยเอของกูได้
โอ้ยปวดตูด เออ ข้างหลังอ่ะ
ยิงฟรีสองตัวไอ้สัส
ดีแล้วดีแล้วทุกคน ตบมือหน่อยฮะตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับ
ด่าอะไรอ่ะ รัก
แต่ผมปวดตูด
รักมีไหม
<laughs> ฮะ
แซนอาบได้
แอนโอ้ยเหี้ย